สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้จะชวนทำเมนู Tom Yumgoong ค่ะ วันนี้เป็นต้มยำกุ้งน้ำข้นนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ใส่รากผักชี ข่า ตะไคร้ ตามด้วยหอมแดง แล้วนะคะ วันนี้เราใช้เป็นเห็ดฟางค่ะ ถ้ามีเห็ดนางฟ้า เห็ดภูฐาน เห็ดออรินจิก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราจะปิดฝาทิ้งไว้สักครู่นะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ น้ำของเรานะคะ ก็กลับมาเดือดแล้วนะคะ ตอนนี้ก็สมุนไพรไทยส่งกลิ่นหอมทั่วห้องเลยค่ะ ก็เราจะใส่กุ้งลงไปเลยนะคะ ค่ะ เมนู Tom Yumgoong นะคะ เป็นเมนูที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกนะคะ ตอนนี้ต่างชาติเขาก็ใช้คำทับศัพท์ว่า Tom Yumgoong แล้วนะคะ ก็เป็นเมนูที่ชื่นชอบแล้วก็โด่งดังไปทั่วโลกจริงๆค่ะ แล้วเราจะปรุงต่อด้วยเกลือนะคะ เราจะปรุงรสตามที่เราชอบเลยนะคะ เราชอบรสชาติแบบไหนก็ปรุงตามรสชาติตามที่เราชอบเลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้น้ำพริกเผาตาฉั่วฮะเส็งนะคะ ยี่ห้อนี้นะคะ การันตีความอร่อยแล้วก็ความมีชื่อเสียงแน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะใช้ปรุงอาหารแบบไหนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้มยำ ไม่ว่าจะเป็นผัดหอยลายนะคะ เมนูไหนก็รสชาติอร่อยมากๆเลยค่ะ แนะนำเลยนะคะยี่ห้อนี้ ตอนนี้น้ำต้มยำของเรานะคะ โอ้โห สีสวยน่าทานจริงๆค่ะ ส่งกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะตอนนี้ ค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราจะใช้พริกขี้หนูสวนนะคะ เราจะแค่บุบๆเขาพอแตกนะคะ เมนูนี้นะคะ เราแนะนำให้ใช้พริกขี้หนูสวนนะคะ เพราะจะเพิ่มรสชาติ เพิ่มความหอมอร่อยให้กับต้มยำของเราค่ะ จะมีความหอมอร่อยมากยิ่งกว่าพริกแดงจินดานะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ตำพริกแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำมะนาวเพื่อไม่ให้พริกเราดำนะคะ แล้วเราก็จะตักพริกเราใส่ไปในหม้อเลยค่ะ ต่อด้วยน้ำปลาเลยค่ะ เราจะปรุงน้ำปลานะคะ เราจะปรุงรสตามที่เราชอบนะคะ เพราะว่าแต่ละคนแต่ละบ้านก็ทานรสชาติที่ไม่เหมือนกันนะคะ เราชอบรสชาติแบบไหนก็ปรุงตามที่เราชอบได้เลยค่ะ ถ้าเราชอบเผ็ดหรืออยากให้รสจัดกว่านี้เราก็เพิ่มพริกไปได้นะคะ ตามด้วยผงชูรสค่ะ ค่ะ ในวันนี้นะคะเราใช้นมปรุงอาหารของ Carnation นะคะ เราก็จะใส่เพื่อเพิ่มความหอมมันให้กับต้มยำของเรานะคะ เพราะว่าวันนี้เราทำต้มยำน้ำข้นนะคะ ค่ะ ตามด้วยใบมะกรูดนะคะ อันนี้ขาดไม่ได้เลยสำหรับการทำต้มยำนะคะ เพื่อเพิ่มความหอมให้กับน้ำต้มยำของเราอีกเช่นกันนะคะ เดี๋ยวเราชิมรสชาติกันนิดนึงนะคะ สีสัน น่าทานจริงๆเลยค่ะเพื่อนๆ ค่ะ เราก็จะเพิ่มน้ำปลาไปอีกนิดนึงนะคะ เพื่อความเข้มข้นของต้มยำของเรานะคะ ตอนนี้สีสันน่าทานจริงๆเลยค่ะ แล้วเราก็ตามต่อด้วยน้ำมะนาวกันเลยค่ะ ตามด้วยผักชีฝรั่ง แล้วก็เดี๋ยวตามด้วยผักชีเลยนะคะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ